สวัสดีครับ กับอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับในค่ำคืนนี้เป็นโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เป็นโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง แบบมินินะครับทางใบนำส่งสินค้าจะเรียกมันว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง mini แบบ A นะครับมันมีทั้งหมดสองโมเดลนะครับเพื่อนๆครับมันมีแบบ A กับแบบ B ตัวนี้คือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง mini A นะครับตามตามโปรไฟล์หน้ากล่องที่โรงงานแปะสติกเกอร์มานะครับเรามาดูกันว่ามันหน้าตาแบบไหน V นะครับ International Version สองพันยี่สิบสอง พบกับแมกกาซีนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวปืน จากโรงงานมาก็จะมีให้สองอย่างแบบนี้นะครับ Colt เอ็ม เค ไอ วี นะครับซีรีส์ เอส แปดสิบ เล็กไหมครับเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่เล็กและน่ารักนะฮะเคยทำรีวิวเมื่อสักสองปีที่แล้วแล้วนะฮะค่อนข้างนานมากพอสมควรแล้วนะครับ ก็เป็นปืน ดับเบิลยู อี ที่ ผลิตสดๆร้อนๆเลยนะฮะตอนนี้เพิ่งเข้าในไทยมาช่วงนี้อะไร ดับเบิลยู อี นะเพื่อนๆครับใครใช้ปืน ดับเบิลยู อี อะไรบางบางตัวยังขาดอยู่อย่างเช่น เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง เอ็ม เก้าสอง Auto Glock พวกนี้นะฮะ ก็มีการออเดอร์จากทางเมืองไทยไปแล้วโรงงานเขา หยุด ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานี่ค่อนข้างหลายวันแล้วก็เขาก็ไม่มีปัญหาทางโควิดเหมือนเหมือนเรานะฮะเขาก็ทำให้โรงงานเขาผลิตอะไรได้ค่อนข้างน้อยแต่ว่า dealer บอกว่าประมาณเดือนกุมภามีนาเนี่ยก็จะมีทยอยเข้ามาในหลายๆรุ่นนะครับของ ดับเบิลยู อี แล้วก็อะไรด้วย วันนี้ตัวนี้อยากเก็บข้อมูลและรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นอีกคลิป ดีๆอีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันเนาะอ่านี่นะครับ เรามาดูกันนะฮะตัวปืนเนี่ยเป็นโค เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบมินิ สไลด์จะเป็นสไลด์ เขาเรียกว่าลำกล้องสี่นิ้วดีกว่าเนาะมันก็จะเล็กลงมาเหมือนกับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวห้านิ้วแต่ว่า มันจะลำกล้องสั้นลงมานะครับ สกรีนลายก็จะเป็นซีรีส์แปดสิบนะครับทุกอย่างถ้าไม่เปลี่ยนแปลงครับเพื่อนเหมือนกับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง ทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าแค่ลำกล้องสั้นลงมา ระบบการทำงานนะครับง้างนกขึ้น safe ได้นะเหนี่ยวไกไม่ทำงานปลด safe ลงกดไกทำงานจุด safe อีกจุดหนึ่งคือง้างนกก่อนนะครับ พร้อมยิงใช่ไหมฮะแต่ผมกด เหนี่ยวไกนะไม่ทำงานเห็นไหมถ้าเราต้องเราต้อง grip ดีๆนะครับต้องกดหลังอ่อนด้วยตัวนี้นะเห็นไหมอ่ามันถึงจะทำงานได้ความหมายก็คือผมกำลังจะบอกว่าใครที่เล่นปืน จริงหรือปืนบีบีกันเนี่ยจะมีระบบนี้เหมือนกันก็คือระบบแหนบสามชายมาช่วยในการ เป็นการ safe อีกจุดหนึ่งนะครับให้ grip แน่นๆถึงจะกดไกได้ นะครับ แมกกาซีนก็ จะเป็นแมกกาซีนแบบสั้นนะครับเอาไปใส่ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โมเดลห้านิ้วไม่ได้นะมันจะสั้นกว่านะครับตัวนี้ ตรง ท่อนอกนะครับท่อนอกก็จะสกรีนคำว่า ดับเบิลยู อี นะครับ จุด T นะ V จุด T นะตัวนี้นะ ลำกล้อง เป็นลำกล้องหัวโตนะครับเป็นลำกล้องไม่มีบูทหน้านะเป็นลำกล้องที่เขาเรียกว่าลำกล้อง blue barrel เนาะมันก็จะเป็นลำกล้องโตออกมาแบบนี้ guide rod โผล่แสดงให้เห็นคู่กับลำกล้องสวยๆแบบนี้นะครับ ปลายลำกล้องมีเกลียวให้ใส่อะแดปเตอร์ ให้ใส่อะแดปเตอร์สามารถใส่ นี่ ใส่เก็บเสียงนะครับ อันนี้เขาเรียกอะแดปเตอร์นะ ตัวเนี้ยเกลียวตัวนี้เรียกอะแดปเตอร์ นี่อะแดปเตอร์นะครับ เอามาหมุนเข้ากับเก็บเสียง หมุนเข้ากับเก็บเสียงได้นะครับปึ๊บประมาณแบบนี้เอามาหมุนเข้ากับลำกล้องปืนได้แบบนี้นะครับ มันจะเป็นเกลียวย้อนกันนะครับ มันจะเป็นเกลียวย้อนกัน แต่มันก็เอามาใส่สวยงามได้นะฮะ ชุดอะแดปเตอร์ตัวนี้จริงๆเราจะต้องใส่ตัวนี้ก่อนเพื่อนๆ มันถึงจะง่าย ถ้าเกิดใครซื้ออะแดปเตอร์กับเก็บเสียงของเรา เราจะมี O-ring นะครับ เป็นยาง O-ring สำหรับรองกันลื่นให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเราก็จะทำการใส่น้ำยา Loctite ให้ก่อนตรงเก็บเสียงนะครับ เป็นแบบนี้ จริงๆเราไม่ต้องใส่อันนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ แบบนี้จะใส่ง่ายกว่า นี่ครับ ประมาณนี้ นะประมาณนี้ ตรงช่องตรงนี้จะเป็นช่องที่ใส่ O-ring นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ใส่เก็บเสียงและ เล็กน่ารักดี สามารถใส่ท่อยาวได้นะครับ แต่ก็ต้องใส่เก็บเสียงนี้ตลอดเลยนะ เพื่อแต่งแรงอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ เก็บเสียงตัว สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นแท่งอลูมิเนียม แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ ซี เอ็น ซี มานะครับ ตัว สามร้อยห้าสิบ ชุดนี้ก็ แปดร้อย นะครับ ซื้อเพิ่มได้นะ ตัวปืน อ่าลืมคุยราคาตัวปืน ตัวปืนตัวนี้ไม่แพงนะครับเพื่อนๆครับ ไม่แพงเลยราคา สามพันสามร้อย บาท ตัวปืนนะ ราคา สามพันสามร้อย บาทเองนะครับ งานไต้หวันนะ แล้วก็อุปกรณ์พร้อมเล่นครับเพื่อนๆ จากโรงงานมาเรารู้แล้วมีหนึ่งปืนหนึ่ง magazine นะ อุปกรณ์พร้อมเล่นจะเป็นอย่างนี้ครับ แก๊ส นะซิลิโคน ลูกปืน แล้วก็ speed loader อันนี้เราจัดเป็นชุดให้นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท และตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ชุดนี้ เก้าร้อย ค่าขนส่งเคอรี่ทั้งเซ็ตตรงทั้งหมดเนี้ยสองร้อยสี่สิบ บาท เราคิดแค่ สองร้อย บาท ก็เท่ากับ สามพันสามร้อย บาท บวกกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เท่ากับ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ชุดพร้อมเล่น เข้าใจตรงกันนะ วิธีการสั่งซื้อแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook มาคุยกับพวกเราได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ เพียงแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น หรือจะทักเพจ จะทักเพจนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยว่าห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ ห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปาง พิมพ์ภาษาไทยนี่แหละครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งเรามีสองเพจนะครับ โลโก้จะเป็นโลโก้สีเหลืองแบบเดียวกัน พิมพ์ที่ Facebook นะครับ ช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ครับ ช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ นี่คือ Facebook นะ เรามีสองชื่อนะครับ ก็คือชื่อนี้ หจก เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางกับช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ ถ้าใครสะดวกทาง ไลน์ at เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop นะครับ อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับ at เอ็ม สี่ บี บี จี ยู เอ็น กัน แล้วก็ Shop นะครับ ก็ใส่ at ด้วย นี่คือช่องทางการติดต่อของพวกเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูน้ำหนักกัน น้ำหนักปืนน้ำหนักปืนน่ารักมากนะฮะเฟรมบนเฟรมล่างปืนเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นวัสดุโลหะทั้งบนและล่างเลยนะครับ แปดพันสองร้อยยี่สิบเก้า นะครับหรือประมาณแปดขีดครึ่ง ความยาวตัวปืนทั้งหมดสไลด์นะครับ สไลด์นี่ยาวอยู่ที่ เดี๋ยวก่อน สิบหกเซนติเมตรหรือประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับตัวสไลด์นะครับแล้วก็ตัว ลำกล้องหน้าจนถึง ตัวหลังอ่อนหลังเลยนะครับ สิบเก้าเซนติเมตรหรือเจ็ดนิ้วครึ่ง ลำกล้องนะครับท่อนอก ท่อนอกถ้าวัดจากตัวลำกล้องเลยมันจะจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ดห้า นะครับแต่ถ้าเกิดเอาท่อในจริงๆแล้วเรือน hop มันจะเริ่มตรงนี้เพื่อนๆ ประมาณครึ่งนี้ ก็ประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับลำกล้องประมาณสามนิ้วแหละลำกล้องสามนิ้วลำกล้องสามนิ้ว ท่อในนะครับ ท่อในสามนิ้วเป็นท่อทองเหลืองเราสามารถใส่ท่อรีดใส่ อะแดปเตอร์ใส่เก็บเสียงได้อันนี้แจ้งไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับเรารู้ สัดส่วนแล้วนะครับก็เป็นแก๊ส นะครับอันนี้คือชุดชุดใหม่นะแต่ผมจะเตรียมเป็นชุดนี้มาเอาไว้ให้เพื่อนๆรู้วิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการเล่นกัน เป็นแบบนี้นี่คือชุดที่เราใช้ทดสอบ เกือบทุกคลิปวันนี้เลยนะครับ ลูกกระสุนปืน จะใส่อย่างนี้ก็ได้ นะฮะเห็นไหมฮะมันจะต้องกดลงแล้วดัง ผมกลัวปากแม็กมันจะแตก ดังนั้นมันมีรูใส่อยู่ตรงนี้เพื่อนๆครับดึงมาปึ๊บ แล้วคลิก ดึงมานะแล้วดันไปข้างบนแบบนี้ให้มันล็อก เอาลูกกระสุน เอาลูกกระสุนปืนมาใส่ที่ speed loader นี้ อ่า speed loader นี้ใส่ได้เก้าสิบนัดนะครับใส่ไว้ มันจะทำให้เราใช้งานได้สะดวกรวดเร็วขึ้น แบบนี้นะฮะ ดึงมาดันไว้กดนะครับ นี่ประมาณนี้ พอดันมาแล้วมันเต็มแล้วใช่ไหมมันเต็มหลอดแล้วเรากด เราเขี่ยมันลงมานะครับ จะใส่ลูกได้สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสามนัดนะครับใส่ลูกแถวตรงสิบสามนัด ต่อไปเป็นการใส่ซิลิโคนนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะนิดนึงเพื่อนๆครับเกือบลืมเลย เกือบลืมเลยนะครับผมลืมวิธีการปรับ hop-up อารุ่นนี้นะเวลาเรายิงหมดนะครับคันค้างสไลด์มันจะแขวนขึ้นตำแหน่งนี้นะฮะถ้าเราจะต้องการถอดออกมาให้เราสไลด์มาแล้วก็ ให้มันตรงกับตำแหน่งตรงนี้นะครับด้านหลังของตัวคันค้างสไลด์นะครับเรากดปุ่มนี้ตรงฝั่งนี้นะ กดปุ๊บอย่างนี้นะมันจะโผล่ออกมากิ๊กนึงแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะปลดสไลด์ปืนออกได้ เรามาดูข้างในกันครับเป็นแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับประกอบไปด้วย วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเฟรมล่างสไลด์เฟรมบนสปริงเหล็กนะครับพวกน็อตพวกเฟืองปากปูนี่เป็นพลาสติกแล้วก็ลูกสูบเป็นพลาสติก ดังนั้นเราจะเห็นโรงงานเขาใส่นี่ฮะซิลิโคนหล่อลื่นมามันๆนี่นะเป็นซิลิโคนหล่อลื่นนะซิลิโคนก็คือไม่กัดเหล็กไม่กัดยางนะครับพวกโซเน็ก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ใส่กับปืน บี บี กันไม่ได้นะที่ใช้ได้จะเป็นซิลิโคนสเปรย์แบบนี้เท่านั้นนะครับ เราสามารถนี่ฮะสามารถใส่หล่อลื่นแบบนี้ได้แล้วก็เฟืองนะครับ เฟืองตรงนี้ สังเกตดีๆนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่ บางทีเรา เราดูแล้วมันเลื่อนไปข้างหน้าสุดเนี้ย เราจับเฟรมปืนลงแบบนี้นะครับลำลูกปืนอาจจะไหลออกลำกล้อง สมมติเราจะยิงอย่างนี้ใช่ไหมเราจับเฟรมปืนอย่างนี้ไม่เป็นไร แต่พอเราคว่ำหน้าลงแบบนี้ ลูกปืนอาจจะไหลลง บางทีเรือน hop เนี่ย มันเลื่อนมาด้านหน้า ให้เราปรับให้มันกระชับขึ้น คือดันมาด้านหลังนะครับ เขี่ยลูกศรมาด้านหลัง บางทีดันหลังมากเกินไปเรายิงไปมันอาจจะเหินแบบนี้นะ ให้เรา ดันไปด้านหน้านะครับ เขาเรียกว่าปรับ hop up ปรับความสูงความต่ำของลูกนะครับ ปรับพิกัดของลูก อันนี้คือการปรับ hop up ภายในเราถอดออกมาวิธีการถอดนี้บางทีอาจจะมีเศษหินเศษดินเศษทรายติดข้างในเราอาจจะอยากล้างนะ ใช้ซิลิโคนพ่นล้างก็ได้นะครับ ไหนๆก็ถอดละเนาะ หล่อลื่นนิดนึงนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ประกบเข้ามาแบบนี้ เหมือนเดิมครับ เราเอาออกรูไหนเราเอาใส่รูนั้น แล้วกดกึ๊บนี่ ล็อกละ อ่ะทีนี้ เคลือบผิวนอกบ้าง สเปรย์ซิลิโคนที่สามารถใส่ได้ทุกจุดนะครับ จุดไหนที่มันมีการขยับ จุดไหนที่มันดูแล้ว มันมีการเนี่ยฮะวิ่งเสียดสีกันก็ฉีดหล่อลื่นตรงนั้นเยอะๆนิดนึงนะครับ อันนี้ผมใส่ซิลิโคนแล้วลองลูบๆดูก็ดูสวยงามดี ดูสวยงามดีนะครับ โอเค มีแก๊สใส่ซิลิโคนแล้วมีแก๊สแล้วเออมีลูกแล้วนะครับ เหลือใส่แก๊ส เหลือใส่แก๊สเรามาใส่แก๊สกันครับ วิธีการเติมที่ถูกต้องคือแบบนี้ แต่ถ้าเติมแบบนี้จับจับแม็กมากดลงตรงกระป๋องแบบนี้ แบบนี้นะ ลองดูนะฮะ เป็นวิธีการเติมที่ผิดนะครับ จะมีแต่เสียงแก๊สเข้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีแต่ลมออกมา ดังนั้นวิธีการเติมที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ลองดูนะครับ ถ้าเติมถูกมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมแก๊สจะเข้าเยอะ ดังนั้นเวลาเติมให้กดลงตรงๆแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำอย่างนี้อยู่ประมาณสัก ห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะยิงโดยเฉลี่ยแล้วยิงได้ประมาณสองแม็ก นะครับสองแม็กหรือสามแม็กตัวนี้นะ โอเค เรามาทดสอบความเร็วกระสุนกันครับ เล็กอย่างนี้ก็ แรงเหมือนกันนะเพื่อนๆนะสองร้อยแปดสิบนะครับสองร้อยแปดสิบสอง สองร้อยแปดสิบ อ่าสองร้อยเจ็ดสิบเก้าโดยเฉลี่ยความแรงก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบวกสองร้อยแปดสิบ หนักแน่นดี สไลด์ถีบหนักครับ ดับเบิลยู อี ต่อเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ แม็กที่สอง ปึ๊บได้ถึงสามแม็กเลยเพื่อนๆน่าจะนะครับเพราะแรงดันแก๊สยังมีอยู่ มือสั่นกดไม่ตรงรู เมื่อกี้ผมอย่างนี้ครับ พอบรรสไลด์มันค้างใช่ไหมพอบรรจุลูกเข้าไปปุ๊บผมปลดสไลด์ตัวนี้ปลดลงแล้วยิงต่อได้เลยนะครับ แก๊สหมดละ หมดพอดี แต่สไลด์ไม่แขวนนะนี่คืออาการที่แก๊สหมดแล้วสไลด์ไม่แขวนคือไม่มีแรงดันละ ไม่มีแรงดันละครับแก๊สหมดละ ทุกครั้งที่เลิกเล่นเพื่อนๆครับสมมุติว่ามันมีแก๊สอยู่นิดนึง ทุกครั้งที่เลิกเล่นไม่เล่นแล้วให้ปลดแก๊ส ปื๊ดกดทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็เก็บปืนลงกล่องนะครับ ซิลิโคนยังลื่นยังอะไรอยู่ก็ เก็บปืนลงกล่องนะครับใส่ถุงอ่ะมันมีถุงมาให้นะ แล้วก็ทำการบรรจุเข้าไปในถุงแล้วก็เก็บลงกล่องได้นะครับการความชื้นถ้าเราไม่เล่นนานๆนะ แต่บางถ้าบางคนเล่นนานๆเนี่ยก็ ก็ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้วางในกล่องก็ได้บางคนอาจจะมีขาตั้งหรือมีขาแขวนอยู่ที่บ้านใส่ตู้โชว์ไว้อย่างนี้นะครับก็เก็บให้พ้นมือเด็กเนาะก็ควรระวังนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรตัวปืนก็ดูแลรักษาง่ายครับใส่ซิลิโคนบำรุงไม่จำเป็นต้องล้างเหมือนปืนจริงเพราะว่ามันไม่ได้มีเขม่าเนาะตัวนี้นะครับ เอาฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับมีคนถามมาอยากให้ดูรีวิวเอออยากทำให้อยากให้ทำรีวิวให้อ่านะครับ พอนั้นผมทำรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาว่าเออตัวนี้ทำรีวิวให้หน่อยได้ไหมครับอยากดูรายละเอียดมันจริงๆเคยทำมาแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันนานมาละเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วละวันนี้ลองกลับมารื้อฟื้นอีกทีนึงเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง mini แบบ B อันนี้แบบ A นะเดี๋ยวมีแบบ B ให้ดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้เราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ